โอ้ยใหญ่อะเฮ้ยเป็นไฟ RGB โคตรสวยทุกคนดูดิ คนดูดิ ดูผมดิ ดูดิ โอ้และเสียงพัดลมเบามาก ปรับเงยนะปุ๊บเข้าโซนหน้าเราพอดีคลิกแบบนี้ติดมันไปกับผนังให้มันลงมาแบบนี้ได้เลย ใครหาพัดลมตั้งโต๊ะไว้ทำงานหน้าโต๊ะคอมสำนักงานออฟฟิศตัวนี้เหมาะมากผมหามานานพัดลมสำหรับตั้งหน้าโต๊ะคอมที่ผมคิดว่าน่าจะเป่าได้สะใจผมจัดของ Goojodoq วันนี้มาถึงแล้ว ป้าโอ้ยโอ้ยอย่างใหญ่อะทุกคนดูดิสีอย่างสวยอะออก space gray นี่ด้านหลังด้านหน้าดูดิดึงด้านบนออกเหมือนจะเป็นสวิตช์จะเป็นเปิดปิดเพิ่มลดความแรงไม่รอช้าเปิดเครื่องกันดีกว่า เฮ้ยเป็นไฟ RGB โคตรสวยทุกคนดูดิเจ๋งปะเจ๋งปะอันนี้เกียร์หนึ่งนะชื่นใจอ่ะทุกคนดูดิ ต่อไปเกียร์2กันดีกว่าปั๊บโอ้ตอนนี้เริ่มปลิวแล้วขนาดปรับไม่ถึงไหนดีนะอันนี้เป็น40จัดเต็มสุดกันเลยดีกว่า10 100แบบจัดเต็มคนดูดิดูผมดิ ดูดิโอ้และเย็นชื่นใจมากสิ่งที่ผมสัมผัสได้คือความเบาของเสียงพัดลมผมว่าเบามากถ้าเกิดเราเทียบพัดลมตัวเล็กๆอย่างกับเสียงเครื่องตัดหญ้าอะถ้าเกิดผมปรับต่ำสุดแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะทุกคนจริงซึ่งพอเราเพิ่มก็มีเสียงเพิ่มนะนิดหน่อยแต่สำหรับผมยังเบาอยู่ดีอะทุกคนแล้วเวลาตั้งหน้าโต๊ะทำงานเพื่อนๆเนี่ยสามารถตั้งไม่ต้องกลัวมันล้มเลยทุกคนมันแข็งแกร่งมากเนี่ยเห็นไหม ยังสามารถปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงได้อีกด้วยหน้าของเราอยู่ตรงนี้ปะเราก็ปรับเงยนะปุ๊บมันก็จะเข้าโซนหน้าเราพอดีเลยแล้วถ้าเกิดเรามาไว้โซนหน้าโต๊ะคอมตาตั้งกับพวกแม็กหรืออุปกรณ์อะไรอื่นๆเนี่ยเข้ามากผมตั้งกับอุปกรณ์อื่นๆอะไรเงี้ยสวยมากอะทุกคนนอกจากนั้นถ้าเพื่อนๆหงายมันเนี่ยจะเห็นมันเป็นที่แขวนสามารถคลิกแบบนี้ติดมันไปกับผนังหรือว่าเพดานแล้วก็ให้มันลงมาแบบนี้ได้เลยทุกคนเจ๋งปะเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าเกิดใครหาพัดลมตั้งโต๊ะที่ยกไว้ทำงานหน้าโต๊ะคอมสำนักงานออฟฟิศอะไรต่างๆพวกเนี้ยตัวนี้เนี่ยเหมาะมากฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้จัดกันเลย